ห้าหน้า หน้าละสองนาที ก็คือวันละสิบนาที หนึ่งปีเราจะจบหนึ่งรอบ ถ้าอ่านวันละสิบหน้า หนึ่งปีเราจบสองรอบ ถ้าเราอยากจะอ่านให้จบสิบรอบ พี่น้องต้องอ่านวันละสักประมาณห้าสิบหน้า ท่านจะเป็นเซียนพระคัมภีร์เลย ท่านจะเป็นคนที่รู้การแก้ไขปัญหาระดับสูงได้ จะไม่มีคำถามแปลกๆมาถามผู้นำหรือว่าถามตัวท่านเองว่าทำไมเจออย่างนั้นทำไมเจออย่างนี้ พระคัมภีร์บอกตั้งนานแล้ว ใช่ไหมครับ และถ้าเกิดปีนี้เรายังไม่จบ ตอนนี้เราเหลือเวลาอยู่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดวัน ถ้าวันพรุ่งนี้ท่านอ่านพระคัมภีร์วันละสิบห้าหน้า ปีนี้จะอ่านจบหนึ่งรอบ
อาเมน
เป็นว่าทันเวลาไหมครับ
ค่ะ
ใช่ไหม วันละสิบห้าหน้านั่นเอง ก็คือวันละแค่ครึ่งชั่วโมงแค่นั้นเอง ดังนั้นถ้าถ้าเริ่มต้นอ่านวันนี้ วันอาทิตย์หน้าท่านควรจะอ่านไปถึงประมาณอพยพบทที่หกสิบหก บทที่ยี่สิบหก ถ้าเริ่มต้นความเร็วแบบนี้เราก็จะอ่านพระคัมภีร์ได้อย่างจบนั่นเอง ดังนั้นจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง ประการแรกก็คือโดยพระเจ้าพระเจ้า ประการขอไข่ก็คือโดยผ่านทางสถานการณ์นะครับ นี่แหละครับยากอบพูดเจาะจงเรื่องนี้เลยว่าเมื่อเรามาเชื่อพระเจ้าใหม่ๆนั้น บางครั้งก็พูดคุยไม่ค่อยรู้เรื่องในภาษาพระคัมภีร์ พระเจ้าจึงประทานให้เราเกิดสถานการณ์สิ่งนั้นสิ่งนี้มา โดยการช่วยเหลือเรา เช่น ถ้าพระเจ้าต้องการให้เรามีความรัก พระเจ้าก็จะพาเราไปเจอกับคนที่ไม่ค่อยมีความรัก เป็นคนที่น่ารำคาญน่าเบื่อ ดูซิเราสามารถจะรักเขาได้ไหม ใช่ไหมครับ เพราะถ้าเราอยู่ท่ามกลางคนที่มีความรักไปหมด เราไม่รู้เลยเรามีความรัก เราเป็นคนที่ถูกรักต่างหาก เราก็เลยมีความสุข แต่แท้จริงเราจริงๆเราไม่ได้รักใครเลย เราเห็นแก่ตัวแบบสุดๆ จะรู้ได้ไงต้องเอาเราหยิบเราไปวางหย่อนลงบนที่ที่มีความน่าเบื่อน่ารำคาญพูดมากกินมูมามรอบโต๊ะเรา ดูซิว่าเราจะรู้สึกอย่างไร ใช่ไหมครับ นี่คือการพัฒนาความรักในตัวเรา ถ้าเราอยากจะพระเจ้าจะช่วยให้เราเป็นคนที่มีสันติสุขมีความอดทนแล้วครับ พระเจ้าจะเอาเราไปคนที่คนที่วุ่นวายที่สุดนะ เอาเราไปเจอคนที่วุ่นวายลูกค้าที่วุ่นวายนะครับ เซาเซาซีเรามีเรื่องมีราวปัญหาเจอคนนักเลงหัวไม้นะครับ เดินไปเดินมาก็ถือไม้ไปด้วย เอาติดตรงหัวเพราะหัวเป็นไม้นักเลงหัวไม้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถจะอยู่ได้ว่าเราเป็นคนที่มีสมาธิไหม เอาเราไปนั่งอยู่ในออฟฟิศที่พูดกันเอเออะเอตโลเปิดคาราโอเกะตอนเที่ยงนะครับ เปิดเพลงที่เราไม่ชอบอะไรเงี้ย ดูซิเรายังสามารถนับหนึ่งถึงห้าได้ไหม เรายังนั่งได้อย่างสงบไหมนะครับ พระเจ้าได้ทรงโปรดช่วยให้ผมเป็นคนที่จากคนที่ขี้เบื่อขี้รำคาญ ไปอยู่ท่ามกลางคนที่มีความวุ่นวายสับสนน่าดู มานั่งโต๊ะข้างหลังนี่เอง <laughs> ตอนอยู่กรุงเทพนะ เอ็มอาจจะรู้ดี โอ้ เป็นคน เป็นคนที่บุคลิกผมจะโดยส่วนตัวเราจะไม่ชอบบุคลิกแบบนี้เลย มานั่งติดข้างหลังนี่เอง แล้วก็พูดได้วันละวันสามชั่วโมง ติดต่อกันเป็นเกือบปีหนึ่ง แต่เนื่องจากผมผ่านด่านนี้มาแล้วผมก็นั่งทำงานได้อย่างมีความสุขไม่ได้เดือดร้อนอะไร ทั้งห้องเขาก็เดือดร้อนกันอย่างแล้วก็ไม่ผ่านแล้วเราไม่มีปัญหาแล้วสิ่งนี้ไม่สามารถจะมากระทบกระเทือนมาเดินไต่ในเส้นประสาทเราแล้ว เพราะเส้นประสาทเรามีคนไต่มาเยอะละมันก็เลยมีความแข็งแกร่งประเภทนี้เหรอเด็กๆอะไรอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถจะฝ่าฟันนี้ไปได้ถ้าพระเจ้าต้องการจะให้เรานั้นมีการเรียนรู้สิ่งใด เราก็จะต้องฝึกฝนเหมือนกับการที่คนที่เข้าฟิตเนสอยากได้กล้ามเนื้อเป็นมัดๆก็จะต้องลองใส่น้ำหนักที่มากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเมื่อกล้ามเนื้อเราแข็งแรงแล้วปุ๊บเสียงเออาเอตโลก็ไม่ทำให้เราประสาทเสีย เราสามารถจะมีสมาธิทำงานได้ต่อไป แม้คนมาแคร์มากมาแคร์น้อยเราก็ยังสร้างประสิทธิภาพอย่างเต็มที่หมด แม้วันนี้ลูกค้าจะโวยวายอย่างไรเราก็สามารถดูแลได้อย่างดีเห็นไหมครับนั่นจึงสำคัญอย่างยิ่งพระเจ้าต้องการให้เราหล่อหลอม เป็นคนที่มั่นคงสมบูรณ์ไม่ขาดขาดเกินเกินนี่คือภาพของพระเยซูคริสต์เราจึงจะไม่เป็นคนที่ขาดขาดเกินเกินไหมครับแต่เป็นคนที่มีความครบถ้วนสมบูรณ์ส่วนที่เกินพระเจ้าก็ตัดออกส่วนที่ขาดพระเจ้าก็เติมเข้ามาใส่แต่ในเมื่อเรามาคริสตจักรสม่ำเสมอพระเจ้าก็พาเราไปสู่สภาพความสมบูรณ์แบบ สุดท้ายเรามาดูว่าและเราจะจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างไรประการที่หนึ่งก็คือว่ามองว่าเป็นสิ่งที่ดียากอบบทที่หนึ่งข้อสองบอกดูก่อนพี่น้องของพระเจ้าเมื่อทั้งหลายประสบความทุกข์ยากลำบากนั้นจงถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี นะครับการมีความสุขกับปัญหา ไม่เท่ากับการเสแสร้งทำนะครับแต่เป็นการเข้าใจว่าปัญหานั้น เหมือนกับคนที่ชอบข้อสอบ เป็นการมีความสุขเพราะเมื่อได้สอบ เพราะเขารู้ว่าถ้าสอบผ่าน เขาก็จะข้ามชั้นไป ถ้าสอบไม่ผ่านมีสอบใหม่ได้ จริงไหมดังนั้นจึงมีความสุขที่ได้สอบ อยากจะให้ถึงสอบ entrance เร็วๆเพื่อจะสอบแล้วก็จบม หก ไปเข้าปีหนึ่งมหาวิทยาลัยสักทีหนึ่ง อยากจะพบลูกค้าอยากจะ present เพื่อจะได้รู้ว่าลูกค้าจะซื้อไหม ดังนั้นภาวะของทัศนะของพระคัมภีร์จึงบอกว่าให้มองปัญหาว่าเป็นสิ่งที่ดี เมื่อเราเจอรถชนรถมาชนหลังเราโครม ให้มองว่าอ่ะดูซิจะแก้ไขยังไง นะโจทย์นี้เออยังไม่เคยมีใครเอารถมาชนรถหลังเราเลยจะทำยังไงดีต้องแจ้งตำรวจยังไงต้องปรึกษาทนายยังไงจะได้มีประสบการณ์ใช่ไหมครับคราวหน้าคราวหลังมีคนรถชนบ้างจะได้ช่วยเหลือเขาได้ นะครับขี่ขี่รถเครื่องเข้าซอยโดน จิกโก ชากกระชากกระเป๋าไป โอ้ตายแล้วทำไงดีอ้าวเขาต้องป้องกันละทำไงไม่ให้กระชากกระเป๋าได้ใช่ไหมครับอะไรนี้เป็นต้นเราก็จะพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็พยายามแก้ไขแต่ไม่ได้มีความทุกข์มีความเป็นเดือดเป็นร้อนทำให้เกิดความเสียหายอันอื่นไปด้วยนั่นเอง นั่นคือประการที่หนึ่งมองว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับประการที่สองเราจะตอบสนองกับปัญหาคือการร้องขอในข้อที่ห้าบอกว่าถ้าผู้ใดในพวกท่านขาดสติปัญญาก็ให้ผู้นั้นทูลขอจากพระเจ้าผู้ทรงโปรดประทานให้แก่คนทั้งปวงโดยพระกรุณาและไม่ได้ทรงตำหนิแล้วผู้นั้นก็จะได้รับ สิ่งที่ทูลขอ นะครับอธิษฐานร้องขอเมื่อเราเจอปัญหา ใช่ไหมครับขออะไรขอสติปัญญา นะครับขอสติปัญญาเมื่อเราอยู่ในปัญหาขณะที่เราเจรจาเรื่องที่ดินไม่ได้ขอปัญญาจากพระเจ้า ในปัญหานี้ นะครับเมื่อเราแบ่งทรัพย์สินไม่ลงตัวขอปัญญาจากพระเจ้าในการจัดการเรื่องทรัพย์สิน เมื่อเรางานเยอะไม่รู้จะจัดสรรงานยังไงไม่รู้อันไหนมาก่อนงงไปหมดแล้วอธิษฐานขอปัญญาจากพระเจ้าพระเจ้าจะประทานปัญญาแก่เราให้เราสามารถจะเข้าใจได้ หางานทำไม่ได้สักทีหนึ่งอธิษฐานขอปัญญาจากพระเจ้า ใช่ครับงานหลายอย่างนั้นจำเป็นต้องมีคุณสมบัติบางอย่างเพิ่มเติมขึ้นมา งานนี้คุณต้องเก่งด้านคอมพิวเตอร์และเก่งด้านภาษาอังกฤษ ปรากฏว่าเก่งภาษาอังกฤษอย่างเดียวแล้วไม่เก่งด้านคอมพิวเตอร์ก็ไปเรียนโรงเรียนคอมพิวเตอร์เพิ่ม เพื่อจะได้งานนี้ถูกไหมครับพัฒนาตัวเองไปนั่นเอง นะครับ ดังนั้นจึงเรียนรู้เพื่อปัญหานั้นจะไม่ทวนซ้ำเคล็ดลับก็คือว่าถ้าเราร้องขอปัญญาเราจะเรียนรู้ปัญหานั้นก็จะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป แท้จริงแล้วปัญหาไม่ได้หมดไปเลยแต่เราเองนั้นโตขึ้นต่างหากเห็นไหมครับ เมื่อเราเจอปัญหาสิ่งสำคัญคือเราเติบโตขึ้น และปัญหานั้นก็จะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป เหมือนแต่ก่อนเราเคยเจอปัญหาว่าเราไม่สามารถจะทานข้าวด้วยมือได้ถนัด พี่น้องปัญหานี้เกิดขึ้นจากเด็กอายุกี่ขวบครับ เห็นไหมฝึกกินข้าวใช่ไหมครับ เป็นปัญหาก็คือว่าทำไงดีจะเดินได้ ก็คือปัญหาของเด็กที่กำลังคลานอยู่ ตอนนี้ท่านมีปัญหาไหมครับว่าทำยังไงดีเราจะเดินมาโบสถ์ได้ ไม่มีแล้วเพราะเป็นปัญหาของเด็กไปแล้ว วันหนึ่งเราเจอปัญหาทำยังไงเราจะสามารถท่องสุขคูณได้ ดูสิคุณครูให้เรามาท่องสูตรคูณโอ้โหเป็นเรื่องที่ยากมากเลยผมจำได้เลยประมาณปสามปสี่นี่แหละท่องสูตรคูณมาดูกระปกเออไม่ใช่กระปกมาดูปกหลังนั้นปกหลังสมุดเนี่ย คือแค่ดูเนี่ยยังจำความคิดเดิมได้เลยว่าแค่ดูก็คิดว่ามันไม่มีทางเลยที่จะท่องถึงแม่สิบสองได้ จริงไหมแต่ตอนนี้เราก็ท่องได้แล้ว ตอนนี้ปัญหาเรื่องการท่องแม่สูตรคูณไม่ใช่ปัญหาเราต่อไปแล้ว ดังนั้นเรื่องการท่องแม่สูตรคูณยังมีอยู่ไหมครับมีอยู่แต่ไม่ใช่ปัญหาเราแล้วเพราะฉะนั้นยิ่งเราผ่านปัญหามามากเราขอพระเจ้ามากพระเจ้าให้ปัญญามาเราแก้ปัญหามากเราก็จะไม่เจอปัญหาอะไรอีกแล้ว ถ้าเราสามารถดูแลวงเงินหนึ่งล้านได้ในการบริหารจัดการและมีกำไร การที่เรามีงบหนึ่งล้านบาทในการทำโครงการเราไม่ใช่ปัญหาเราแล้วเราจัดสรรเป็นแล้วพระเจ้าก็พาเราไปงบที่สูงขึ้น พัฒนาไปเรื่อยๆนั่นเองประการที่สาม คือการผ่อนคลายและไม่เครียดเป็นการพูดด้วยกันสิครับผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆสิครับ แล้วก็คลายมานะฮะผ่อนคลายในข้อที่หกบอกว่าแต่จงให้ผู้นั้นทูลขอด้วยความเชื่ออย่าสงสัยเลย เพราะว่าผู้ที่สงสัยเป็นเหมือนคลื่นในทะเลที่ถูกลมพัดซัดไปมา ข้อนี้ได้เห็นภาพว่าการไม่สงสัยคือการที่ไม่ตระหนกตกใจ เหมือนเหมือนเอ่อ คลื่นใช่ไหมครับซัดไปซัดมาอันนี้คือประมาณว่าเจอปัญหาแล้วก็มีความตกตกใจ ทำไงดีเครียดแล้วอะไรเงี้ยนี่คือโดนซัดไปซัดมาแต่การผ่อนคลายก็คือการไว้วางใจว่าพระเจ้าจะมีคำตอบให้กับเรา ดังนั้นการมารู้จักพระเจ้าจึงได้เปรียบเพราะเรารู้ว่าพระเจ้าทรงโปรดช่วยเหลือเราเอเมนไหมครับ
เอเมน
ดังนั้น จึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง นะฮะ มารทำให้เราพ่ายแพ้แต่พระเจ้าจะพัฒนาเราจากปัญหานั้น
เอเมน
บางคนในที่นี้อาจจะอยู่ในกำลังปัญหากำลังกำลังปัญหาบางอย่างซึ่งอาจจะยากพอสมควร แต่พี่น้องครับพระเจ้าทรงโปรดห่วงใยท่านไม่น้อยไปกว่า ชีวิตของโลก เมื่อพระเจ้าทรงแก้ปัญหาใหญ่ที่สุดแล้วก็คือการทำลายความบาปให้หมด